สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เดือด สื่อโปแลนด์ เปิดบทสัมภาษณ์โค้ชทีมชาติโปแลนด์ หลังพ่ายแพ้ให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยบนเวทีโลก ควันหลงหลังการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก ณ เมืองลอดประเทศโปแลนด์ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ดีกรีแชมป์ทวีปเอเชีย จัดหนักสู้กับทีมยักษ์ใหญ่เบอร์เจ็ดของโลก เจ้าภาพโปแลนด์ ก่อนที่ทีมสาวไทยจะโค่นเอาชนะทีมเจ้าภาพโปแลนด์ไปอย่างสุดระทึก สามต่อสอง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบห้าต่อสิบสอง ล่าสุด พี พี ที วี Sport สื่อท้องถิ่นเจ้าภาพโปแลนด์ เผยบทสัมภาษณ์ของสเตฟานโน ลาวาลินี กุนซือชาวอิตาลี เฮดโค้ชทีมชาติโปแลนด์ ให้สัมภาษณ์อย่างดุเดือดว่า เราขาดความมั่นใจในการเล่น เรา